สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับนะฮะวันนี้ก็ จะนำพระ สมเด็จ แต่ละพิมพ์แต่ละรุ่น นะที่ตกทอดมาจากหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะครับ อันนี้คือคุณปู่เล่าให้ฟังนะครับ ชมนะครับ องค์แรกก็ จะเป็นไกเซอร์นะฮะไกเซอร์ เขาบอกว่าหลวงวิจารณ์นี่ห้อยไว้ไว้เองเลยดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ไข่ปลอมจงวิบัตินะฮะ เดี๋ยวผมจะเอามาเข้ากล้องให้ท่านชมนะครับ เอาเข้ากล้องให้ท่านชม ให้ชมทั้งกรอบเลยแล้วกันนะฮะแต่เปิดกระจกออกแล้วนี่เห็นไหมครับ ถ้าท่านใด พบเนื้อแบบนี้นะฮะ ชัดไหมเนี่ย อ่า พบเนื้อแบบนี้เก็บไว้เลยนะครับ นะ อ่า อ่ากรอบกรอบนี่ก็หนักหน้าดูเป็นทองคำ ฝังเพชรแท้นะฮะ ดูด้านหลังดูด้านหลัง นะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น ที่ท่านทำธุรกิจไม่เป็นไรเพราะว่า ท่านถือว่าได้ช่วยสืบทอดถ่ายทอดและจัดลงพระพุทธศาสนา แต่ท่านบางท่าน เอาองค์ละสองร้อย สามร้อยไปบอกองค์หนึ่งสี่ห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านนะถือว่าปลอม นะครับอ่าอันนี้ผมไม่ได้พูดนะฮะท่านอ่านเองแล้วกัน นะฮะเนี่ยเนี่ยฮะพูดว่ายังไงนะครับ อ่า แล้วบางท่านก็ย้อนยุคนะฮะ พระที่ย้อนยุคมาหลอก อ่าชาวบ้านที่เก็บพระไม่เป็นเขาโอ้ยสองสี่หนึ่งหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะฮะ เอาเข้าใจนะครับเดี๋ยวให้ดงดูองค์ต่อไปของ หลวงวิจารณ์เจียรนัยนะครับ อ้าวส่องดูนะครับ <coughs> จะให้ดูเฉพาะข้างหน้าข้างหลังมันมีกระจกนะครับ อันนี้องค์หนึ่งที่ท่าน บูชามาตลอดนะครับ นะะดูในกล้องดีกว่าเห็นชัดใช่ไหม อ่ะดูในกล้องดีกว่านะครับ อ่าดันองค์นี้ออกไปนะนะครับ อันนี้รู้สึกว่า ไม่ทราบเนื้ออะไร นะฮะ แต่ไม่มีมองดูแล้วไม่มีแคนไซต์นะฮะไม่มีแคนไซต์ นะครับ เดี๋ยวท่านดูสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะเอามาเข้ากล้อง ละเอียดขึ้น นะเข้ากล้องที่ละเอียดขึ้น นะฮะเดี๋ยวถ้าท่านต้องเดินตามมาดู ตอนนี้ท่านชมไปก่อนนะครับ องค์นี้ ไม่ทราบว่ากี่ปี นะฮะไม่ทราบว่ากี่ปี อ่าอันนี้คือสมบัติตกทอด ถ้าท่านเจอแบบนี้ท่านก็เก็บกันแล้วกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะให้ดู องค์ต่อไปนะครับ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ากล้องทางนั้นทีเดียวเลยนะฮะ อ้าวมาดูองค์นี้ก่อน จะได้ไม่สับสนนะครับผมจะส่องให้ท่านดูสองครั้ง สามครั้งฮะครั้งที่หนึ่งดูองค์สดนะฮะ ที่ท่านเห็นหมุนข้างๆนี่นะฮะ ก็จะเป็น สร้อย ทั่วไปชุบ ทองคำนะฮะประมาณ หก เจ็ด เค นะฮะ ราคาก็ลองคุยกับคุณเอดูนะครับ นั่นหยกแท้ด้วย นะฮะแฝนพระ แฝนทองแท้ๆเดี๋ยวนี้อันตรายฮะเศรษฐกิจไม่ดี กรอบก็สั่งคุณเอได้นะฮะ มีผมเช็คเครื่องแล้วมีทองเคลือบทองชุบทองอยู่ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ แล้วเคลือบอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนใส่เหมือนทองคำนะฮะ ใส่เหมือนทองคำไม่มีลอกนะครับ กรอบด้วยนะฮะท่านลอง ไปดูคุณเอเขาจะไลฟ์เนี่ยประมาณ วันศุกร์ห้าโมงกว่า หรือหกโมงนี่แหละผมจำไม่ค่อยได้นะฮะ แล้วก็วันอาทิตย์ นะต่อไปคุณเอจะไลฟ์ทุกวันทุกวัน มีหยก แท้ๆเนี่ยนะฮะ กำไรเนี่ย ไม่กี่พันบาท มีนาฬิกาล้อมด้วยหยกเหอเถียน แล้วก็ ของที่ระลึก มากมายนะฮะ แต่ส่วนถ้าเป็นหยกหยกแท้หมดนะฮะทุกชิ้น เพราะว่าผมเองไปจ้างช่างเขามาทำนะฮะไม่ว่าหยกแดงหยกเขียวหยกเหลือง สารพัดหยกนะฮะมันที่หลงเหลือจากการ สร้างพระนะฮะเหลือไว้หลายหีบนะฮะเหลือไว้หลายหีบ ผมก็ส่งมาให้ช่างทำหมดนะฮะเพื่อ เอารายได้เหล่านั้นแปลเป็นเงินตามคำสั่งของคุณแม่ ว่าอะไรแปลเป็นเงินก็แปลไปแปลได้เท่าไหร่ก็เอาไปทำบุญนะครับอันนี้ดูดูองค์นี้นะฮะ ท่านจะได้ไม่ขัดตอนนี่เห็นไหมครับ องค์นี้จะเห็นสาร นะสีฟ้า เจ็ดโป่งเจ็ดป่าเจ็ดท่าเจ็ดท่าผมต้องท่องเพราะผมจำไม่ค่อยได้ รุ่นนี้รู้สึกคุณเอให้ทำบุญนะฮะ ให้กับพวกที่ท่านชอบอนุรักษ์เก็บอนุรักษ์เนี่ยสายอนุรักษ์เนี่ยนะฮะ ห้าหมื่นบาทนะฮะ สิ้นสุดประมาณวันที่หนึ่งนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็หนึ่งล้านบาท แล้วแต่หนึ่งล้านบาทเราสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้นะครับ นะท่านดูมวลสาร นะเดี๋ยวจะให้ท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านะฮะแล้วก็ต่อไปก็ชมต่อนะฮะ ชมต่อว่าพระที่หลวงอาจารย์ท่านเก็บในยุคไหน อ่า มาดูนะฮะมาดู กรอบกรอบก็เป็นกรอบเพชรแท้นะครับนะฮะ อ่าอันนี้อันนี้ร้านร้านของโกมินสุวรรณศิลป์ อ่าเขาทำกรอบสวย ผมก็ทำไม่ไม่มากเท่าไหร่นะฮะประมาณสักสี่ห้าร้อยกรอบได้โดยประมาณ นะครับมีพระทองคำด้วยอะไรด้วย ใช้บริการเข้ามารู้จักกันมาสักสามสิบปีได้แล้วมั้งนะครับ อันนี้ต้องต้องเรียนให้ท่านทราบนะครับ เห็นไหมครับ อ่ามามาดูที่จอ มาดูที่จอท่านท่านเห็นอย่างนี้ท่านเก็บนะฮะสายอนุรักษ์นะครับ ผมไม่ได้ชักชวนให้ท่านมาเช่าพระนะฮะไม่ใช่ ผมต้องการ อ่าเพื่อนฝูง ที่ชอบอนุรักษ์นะฮะ อ่าพระสมเด็จ นะ เรียนให้ทราบนะครับ ผมก็เลยเอามาโชว์ให้กล้องให้ท่านชมเพราะบางทีท่านวันนั้นบอกชมไม่จุใจเดี๋ยวผมปรับให้ชัดๆหน่อย องค์นี้ก็ น่าจะ ร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบปีขึ้นนะผมคิดว่าเพราะพิมพ์นี้ ไม่เจอแม่พิมพ์เพราะว่า ท่านเองคงไม่ได้สร้าง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะแต่มวลสารเพียบ ผมให้ชมหน้าอย่างเดียวนะครับข้างหลังไม่ต้องชม นะครับ อ่าองค์ต่อไปนะฮะองค์ต่อไปนี่ เอามาดูอืมอ้าว มาดูนี่องค์ดูดูองค์ต่อไป นะฮะ นี่พระที่ ตกทอดมา จาก คำบอกเล่าก็คือของหลวงวิจารณ์เจรนัยท่านแฝนขึ้นคอเอง นะฮะนะครับ นะอ้าวนะเรามาดูในกล้องบ้าง อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นองค์ครูนะฮะองค์ครู ที่ที่ท่านต้องต้องศึกษา อ่านะอันนี้อันนี้ท่านดูพระแท้นะฮะเกศยาวนิดนึง นะฮะพิมพ์อะไรก็บอกไม่ถูกเหมือนกันต้องถามอาจารย์โจ๊กดู เห็นไหมครับ พระแท้ไม่จำเป็นต้องเขลอะหรือ อ่าไปซอกพิมพ์ถ้าเป็นหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปหมดไม่ต้องนะฮะไม่ต้อง นะท่านดูพระแท้ก็คือแท้นะแท้วันวันยังค่ำ นะฮะ เนี่ยมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะข้างบนเนี่ยนะ อ่ะมาดูองค์ต่อไป ท่านจะได้จำไว้ว่า องค์ครูเป็นยังไงเวลาท่าน อยากจะเก็บพระนะครับ นะฮะไม่ได้ไม่ได้แนะนำให้ท่านไปซื้อพระนะครับ นะผมต้องการให้ท่านอนุรักษ์ เก็บได้เชิงอนุรักษ์ แต่พอนานๆเนี่ยอีกสักพักหนึ่งพระสมเด็จเนี่ย มันจะมีหดลงหดลงของแท้นะฮะที่ผมโชว์ ต่อไปเนี่ยผมจะโชว์ตั้งแต่ศูนย์แปดถึงหนึ่งห้าเลย ทำไมผมรู้เพราะแม่พิมพ์ขั้นแกะไว้อย่างนั้นนะฮะ อ่านะอันนี้อันนี้ก็มาดูชมองค์ต่อไปนะครับ นะไม่เห็นต้องเขอะเลยสวย นะฮะ ไม่ต้องแต่งสีแต่งสันให้มันเขอะเขอะ นะแต่งให้เขอะเขอะพิมพ์ แหวกแนวไปองค์เดียวของโลกอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีหรอกครับ สร้างองค์เดียวของโลก เข้าใจนะครับ อืมน้อยที่สุดก็ต้องเป็นพระธรรมขันธ์ นะฮะน้อยที่สุดก็ต้องเป็นพระธรรมขันธ์ จะองค์เดียวของโลกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากคุณเอาไปเซาะพิมพ์คุณก็บอกองค์เดียวของโลกอันนั้นผมไม่เถียง เซาะพิมพ์ไปนิดหนึ่งก็คือพระปลอมทันที พระสมเด็จนะฮะเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือ อ่าน่าจะเป็น อู่อู่ทองนะฮะแต่เส้นไม่มี แต่สังกติมาลงแค่นี้เองนะฮะ อ่าน่าจะเป็นพิมพ์ของหลวงศิษย์นะฮะอันนี้ถ้าผมเดาๆนะครับ คือที่ไม่มีหลักฐานแล้วก็ไม่กล้าเดา ใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมไปส่องกล้อง อ่าละเอียดสูงให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่ง เรามาพิสูจน์กันเลยนะฮะว่าการดูมวลสารเนี่ยนะ นี่อันนี้ผมก็มองอันนี้ผมไม่ไม่เห็นทองสักชิ้นนะฮะพูดตรงๆนะครับเห็นก็เห็นนะฮะ ดูองค์ต่อไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทะลุซุ้มหูข้างเดียว เนื้อเหมือนกับกล้วยเลย หนุบนุ่ม นะฮะหนุบนุ่ม พระมันมีสร้างที่คุณปู่เล่าให้ฟังมันมีอยู่รุ่นหนึ่งสองสี่เก้าหกสร้างไว้เยอะเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่เห็น ว่ามีใครเอามาโชว์นะครับ แต่มันมีเซียนพระคนหนึ่งเอาไปที่ประเทศจีน ไปวิเคราะห์ไนโตรเจนสิบสองสกิดมาได้หกสิบแปดปี อ่ามันก็ใกล้เคียง ท่านเห็นไหมทะลุซุ้ม แล้วก็หูข้างหนึ่งอาจารย์โจ๊กบอกพระแก้วขาว อ่าพระอาจารย์โจ๊กเขาจะคล่องเรื่องพิมพ์นะครับคล่องเรื่องพิมพ์ อ่าพิมพ์นู่นพิมพ์นี่องค์ไหนท่านจะรู้ เพราะว่าการสร้างพระสมเด็จเนี่ย ผมเองยังไม่ได้จัดส่งมาให้ท่านเลยแม่แบบ ที่เป็น บุทองคำนะฮะ เอาองค์นี้ดูนะฮะ มี ต่อไปก็จะเป็นพระที่ หลวงวิจารณ์ท่านสร้างนะครับ มีแม่พิมพ์มีรองพิมพ์มีประวัติแม่พิมพ์หิน นะแม่พิมพ์หินท่านลองดูนะครับ เดี๋ยวค่อยย้อนไปหา ต้นแบบ นะฮะต้นแบบของมวลสารเอาพูดง่ายๆพระรุ่นนั้นสร้างไว้น้อยมากนะครับ ผมก็บอกแล้วว่า รุ่น ดินน้ำลมไฟมีพระเพลิง พระพายพระแม่โพธิ์ศพแม่พระธรณีแล้วก็ แม่พระคงคาดินน้ำลมไฟ นะฮะ อันนี้บางทีจำสีผิด นะอันนี้คือต้นแบบองค์ครูหมดนะฮะวันนี้จะโชว์องค์ครูให้ให้ดูทั้งหมด นะมีประวัติสร้างทั้งหมด อ่านี่ท่านดูในนี้นะฮะผมขี้เกียจเอาออกมาจากกรอบเพชรนะฮะ ไม่ได้ท่านเดี๋ยวว่าผมมาโชว์ความรวยไม่ใช่ฮะผมก็มีอยู่แค่นี้แหละนะฮะ ฝังเพชรอยู่ประมาณสักห้าหกร้อยกรอบ น้อยกว่าเฮียกุยหน่อยนึงเฮียกุยก็มีสองสามพัน ผมมีแค่ห้าหกร้อยนะครับ ไม่หน่อยหรอกน้อยกว่าหลายเท่าเรื่องผ้าทองคำต้องยกให้เฮียกุยรัชดา นะครับ ผมพยายามเดี๋ยวจะสมัครเป็นลูกศิษย์เฮียกุยนิดนึง เรื่องดูผ้าทองคำ นะครับเอาดูองค์ต่อไปนั้นนะดูสดๆนะครับ ดูสดๆ อันนี้องค์ครูหมดนะฮะ องค์ครูหมายความว่าพระที่ หลวงวิจารณ์ท่าน ขึ้นคอมานะฮะ เอ่อแล้วอย่าลืมอุดหนุนคุณเอนะฮะเนี่ยทองตั้งสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ท่านไม่ต้องซื้อนั่นหรอกไม่กี่บาทนะฮะไม่กี่พันบาทนะฮะกรอบเอ่ยสร้อยผู้หญิง นาฬิกาหยกโอ้โหคุณเอนี่นาฬิกาห้าพันบาทเองโอ้แสนจะถูกหยกอย่างเดียวก็คุ้มละนะฮะดูองค์ต่อไปนะ อืม เดี๋ยวจะส่องอย่างละเอียดให้ท่านดูแล้วสอนดูเนื้อดูอะไรด้วยนะครับ อันนี้เพียงแต่ อันนี้ผมไม่ทราบเป็นอะไรฮะมีทะลุหลังด้วยผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ต้องมีอะไรลึกๆนะฮะที่หลวงวิจารณ์ท่านเก็บเนี่ยต้องมีอะไรลึกๆ ดูนะครับ นี่เห็นแล้วมวลสารเจ็ดป่า พอพอเริ่มเข้าหลวงวิจารณ์ปั๊บจะเริ่มเริ่ม ส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านหลัง ทีนี้ด้านหลังมันเป็นกระจกนะฮะมันเนี่ยนะเจ็ดป่านะฮะ อ่าโอเค ดูดูคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ
ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็
หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ